สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการบุกครั้งใหญ่ของรัสเซียกันดีกว่าครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูตารางในปีที่แล้วที่เกิดขึ้นในสงครามรัสเซียยูเครนเองยูเครนเนี่ยจะมีอีเวนต์สำคัญที่เริ่มในช่วงหน้าร้อนนะครับ นั่นก็คือการโจมตีสวนกลับมานั่นเองนะครับผม แต่จากการโจมตีช่วงหน้าร้อนเองเนี่ยก็กินเวลายืดเยื้อกว่าที่พวกเขาคิด แล้วก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่พวกเขาตั้งเอาไว้ได้นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของยูเครนเลย แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองที่ยูเครนนั้นกำลังพยายามจะโจมตีส่วนรัสเซียกลับและพยายามจะยึดดินแดนขึ้นมา ยูเครนเนี่ยจะเน้นไปที่ส่วนด้านใต้นะครับ ส่วนในขณะเดียวกันรัสเซียเนี่ยจะมาส่วนเหนือๆหน่อย ทางฝั่งของตอนบนเองรัสเซียก็ได้มีการรวบรวมกำลังทหารกว่าแสนนาย และพยายามจะบุกฝ่าเข้ามา แต่ในขณะที่ยูเครนเนี่ยก็บุกมาด้านล่างด้วย ก็ทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้กินอะไรกันได้มากเท่าไหร่ครับ ยูเครนเองก็เจาะไม่เข้าในขณะเดียวกันรัสเซียเองเนี่ยก็เจาะยูเครนไม่เข้าเหมือนกันครับ เหตุการณ์เนี่ยมันก็ทรงๆอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งเดือนมกราเราก็จะได้เห็นการกดดันจากฝั่งรัสเซียที่มากขึ้นนะครับ ยูเครนเองเนี่ยบุกมาจนจะเลิกบุกอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าบุกไม่เข้าสักที แต่รัสเซียเนี่ยก็ยังคงดัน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 ต่อมาเรื่อยๆทำให้ในช่วงหลังๆของปฏิบัติการการ counter offensive ของยูเครนเองเราจะเห็นได้เลยว่าคนที่ได้พื้นที่เพิ่มเข้าไปเนี่ยจะเป็นฝ่ายรัสเซียซะมากกว่า ถึงจะกินพื้นที่เทียน้อยเทียน้อยเนี่ยนะครับแต่มันก็ได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงความสนับสนุนจากตะวันตกที่ล่าช้า และอเมริกาเองก็หมดความช่วยเหลือไปแล้วด้วย ถึงแม้ว่าจะมีการผ่านงบครั้งใหม่มาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะเอางบมาใช้ได้เลย มันยังไม่ได้ถูกอนุมัตินะครับผ่านสภาคองเกรสมาได้ แต่ต้องไปผ่านสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกามาก่อน ซึ่งก็คือสภาล่าง และสภาล่างเองเนี่ยดูไม่มีวี่แววว่าจะผ่านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยยูเครนเองก็เริ่มเสียเปรียบลงเรื่อยๆ เราจะเห็นได้เลยว่ารัสเซียเพิ่มการโจมตีอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา แต่ปัญหาก็คือมันจะดูแบบว่าโจมตีหนัก แต่มันก็ได้พื้นที่ทีละเล็กทีละน้อยไง มันไม่ได้เสียไปจุดสำคัญ แต่ล่าสุดนะครับยูเครนเพิ่งเสียจุดสำคัญในการรบไป 1 จุดสำคัญเลย ถึงแม้ว่าจุดนี้เองเนี่ยเรามองในภาพใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นจุดสำคัญมาก แต่หากมันมองในแง่มุมของสมรภูมิเล็ก บอกไว้เลยว่ามันมีความสำคัญมากๆเลยแหละครับ นั่นก็คือเมืองอัดดิฟกานะครับผม เมืองอัดดิฟกานี้เองเนี่ยเปรียบเสมือนบักมุด 2.0 เลยนะครับ หรือว่าบักมุด 2.0 บักมุดเองเนี่ยเคยเป็นสมรภูมิที่รัสเซียและยูเครนห้ำหั่นกันมานาน โดยถามว่าบักมุดสำคัญมากไหมในแง่มุมของยุทธศาสตร์ อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมาก แต่บักมุดเองเนี่ยนะครับผมมีความสำคัญทางกำลังใจทางสัญลักษณ์ต่อทั้งสองชาติมากๆ เพราะฉะนั้นใครชนะเนี่ยนะครับผมก็จะได้กำลังใจมากขึ้นเป็นอย่างมากเลย ส่วนฝ่ายที่แพ้เนี่ยก็จะเสียกำลังใจ เยอะเป็นอย่างมากเลยนะครับก่อนหน้านี้เองยูเครนมีการเปลี่ยนท่านผู้นำในการรบนะครับผมเปลี่ยนผู้นำการทหารสูงสุดออกมาตรงนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนมาเยอะอยู่เหมือนกันแต่ณวันนี้เนี่ยมีข่าวคึกโครมมาอีกแล้วนะครับผมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมายูเครนได้เสียอัฟดิฟกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและการสูญเสียครั้งนี้เองเนี่ยก็จะทำให้รัสเซียนั้นสามารถปกป้องบริเวณโดเนสได้ง่ายมากขึ้นและรวมไปถึงวางแผนที่จะส่งทหารโจมตีต่อไปในสถานการณ์ในการรบเนี่ยนะครับผมจากที่รายงานมาจากหลายแหล่งข่าวเนี่ยทหารในตอนแรกที่อยู่ในอัฟดิฟกาของทางฝั่งของยูเครนเนี่ยมีอยู่ราวๆแค่ 4,000 ถึง 7,000 นายเท่านั้นเองทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยเติมทหารมาเรื่อยๆนะครับผมจนมีอยู่ในระดับ 50,000 นายถึง 70,000 นายเลยแหละครับบ้างก็บอกว่ายูเครนเนี่ยต้องเจอในสถานการณ์1:6 บ้างก็บอกว่า1:10 เลยสุดท้ายยูเครนเนี่ยก็ต้านไม่ไหวนะครับแล้วก็ได้ถอยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในจุดนี้เองเนี่ยนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่ายูเครนคิดถูกแล้วนะครับที่เลือกจะ save ชีวิตของทหารเอาไว้นะครับผมแต่ถึงแม้ว่าจะถอยออกมาเนี่ยรัสเซียก็ไม่ได้หยุดที่จะโจมตีต่อนะครับตอนนี้หากเราดูตามแหล่งข่าวรายงานเกี่ยวกับสถานที่ของกองทัพต่างๆเราจะเห็นได้เลยว่ารัสเซียนั้นกำลังรวมกองทัพขนาดใหญ่นะครับที่จะโจมตีสวนยูเครนกลับมาและสิ่งที่น่าสนใจก็คือหลายๆฝ่ายเนี่ยมองกันไว้ตั้งนานแล้วล่ะว่ารัสเซียนั้นพยายามจะยึดอัฟดิฟกาให้ได้ก่อนแล้วถ้ายึดอัฟดิฟกาที่เป็นสมรภูมิสัญลักษณ์ของสงครามนี้ได้เมื่อไหร่การโจมตีสวนกลับของจริงจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับโดยการโจมตีสวนกลับในครั้งนี้เองเนี่ยจากรายงานนะครับผมทหารทั้งแนวรบของรัสเซียเนี่ยมีมากกว่า 100,000 นายนะครับผมและบางรายงานเนี่ยบอกว่ารัสเซียนั้นกำลังเกณฑ์ไพร่พลมาเพิ่มอีกด้วยซึ่งไพร่พลนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นทหารรัสเซียเองหรือว่าทหารรับจ้างทหารที่ไปหามารบจากหลากหลายพื้นที่บนโลกเนี่ยก็มีรายงานว่าพบเจออยู่ในฝั่งรัสเซียอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้รัสเซียกำลังเตรียมการบุกครั้งใหญ่เหมือนที่ยูเครนนั้นทำกับพวกเขามาในปีที่แล้วแต่คราวนี้เองยูเครนนั้นอาจจะมีความได้เปรียบน้อยกว่ารัสเซียเพราะว่าทางรัสเซียเองเนี่ยก่อนที่ยูเครนจะโจมตีรัสเซียมีการเตรียมแนวป้องกันมาเป็นเวลาหลายเดือนมากๆเลยแต่เหตุการณ์นี้เองเนี่ยมันเกิดขึ้นต่อจากการที่ยูเครนนั้นล้มเหลวในการบุกนั่นเท่ากับว่ายูเครนนั้นจะไม่ได้มีเวลาเตรียมการแนวรับเท่ากับรัสเซียได้เตรียมนั่นเองนะครับทางเซเลนสกี้เองก็ได้วางแผนในการเตรียมแนวรับเอาไว้ก่อนแล้วแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งของประธานาธิบดีอเมริกาในช่วงปลายปี 2024 สงครามนั้นดูไม่น่าจะมีวี่แววจะจบแน่นอนเพราะฉะนั้นปีนี้แหละคือปีของรัสเซียที่รัสเซียนั้นจะต้องพยายามกินเนื้อที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะหากว่าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นรับตำแหน่งแล้วก็อาจจะมีแววได้จบสงครามโดยการจบสงครามนั้นจากที่หลายๆฝ่ายมองเอาไว้ก็น่าจะขีดเส้นแบ่งตามพื้นที่ที่แต่ละฝ่ายนั้นกำลังคุมอยู่ณตอนนั้นนั่นเองครับนั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดจบสงครามเลยตอนนี้ จากในแง่มุมของนักวิชาการหรือว่านักวิเคราะห์หลายๆคนนั่นแปลว่ารัสเซียจะได้พื้นที่แค่ในพื้นที่ที่ตัวเองคุมอยู่แต่ถ้าปีนี้รัสเซียสามารถยึดเพิ่มมาได้อีกสักจังหวัดหนึ่งสักแคว้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะส่งผลได้มากที่สุดกับฝั่งรัสเซียเลยเลยครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้เองเนี่ยเรากล้าพูดกันได้เลยว่าปฏิบัติการการโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียที่กำลังจะโจมตีต่อยูเครนนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากที่อัฟดิฟกานั้นแตกเป็นที่เรียบร้อยใช้จุดนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยก็ว่าได้แหละครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าในปีนี้นั้นยูเครนจะกันได้มากน้อยขนาดไหนหรือจะบุกคืนได้ไหมหรือรัสเซียนั้นจะถูกโต้กลับหรือจะบุกยูเครนเนี่ยยึดพื้นที่ได้มากขนาดไหนกันเดี๋ยวไว้มารอดูกันนะครับผมการสนับสนุนจากอเมริกาเองก็ยังคงติดขัดนะครับนั่นเท่ากับว่าความได้เปรียบในส่วนนี้น่าจะถูกเอนไปที่ฝั่งของรัสเซียแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็มีความช่วยเหลือจากยุโรปเนี่ยยังคงหลั่งไหลมาที่ยูเครนต่อโดยทั้งยุโรปเนี่ยนะครับผมได้ตกลงว่าจะทุ่มเงินจำนวนกว่า 50,000 ล้านดอลลาร์มาช่วยยูเครนในช่วงอีก 2-3 ปีที่จะมาถึงนี้เลยแหละครับผมไว้เดี๋ยวรอดูกันว่าเงินตรงนี้จะช่วยได้มากมายขนาดไหนแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยเพราะว่าบอกว่าจะให้เงินเท่านี้แต่ถ้ามันจัดส่งล่าช้าการจัดส่งมีปัญหามันก็อาจจะส่งผลถึงชะตาได้เลยนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสงครามนี้จะจบออกมาเป็นเช่นไรเพราะหลายๆฝ่ายก็ออกมาบอกว่าที่ยูเครนเสียเมืองอัฟดิฟกาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอเมริกานั้นหยุดการช่วยเหลือลงถ้าอเมริกายังคงช่วยเหลืออยู่ยูเครนก็คงจะไม่เสียเมืองนี้หรอกแต่เหตุการณ์ตรงนี้เองก็ต้องบอกไว้เลยว่าเราก็คงจะไม่มีวันรู้นะครับผมก็คงจะต้องเป็นเหตุการณ์ใน multiverse แล้วครับเพราะว่าณตอนนี้มันเสียไปแล้วละครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับ